การอ่านทำนองเสนาะ จัดทำโดย นางสาวรัชฎาภรณ์ โสมรักษ์ ห้องสอง เลขที่ ยี่สิบ เสนออาจารย์ธนพันธ์ ธูปหอม รายวิชาการอ่านร้อยแก้วและร้อยกรอง ภุชงคประยาตฉันท์ สิบเอ็ด ที่ชงชาติฉลาดยน คเนกลคนึงการ กษัตริย์ลิ้นชวีวาน ระวังเหือดระแวงหาย เหมาะแก่การจะเสกสรร ประวัติวันจะโนบาย มาล้างเหตุพิเชษสาย สมังสนสโมสร ณวันหนึ่งรู้ถึงการละซึ่งสาพิชากร กุมารลินชวีวร เสด็จพร้อมประชุมกัน ตระบัดวันสกามา สถานราชเรียนพัน ถ้าแกล้งเชิญกุมารฉัน สนิทหนึ่งพระองค์ไป รู้ห้องหำระโหทาน ก็ถามการณทันใด มีลี้ลับอะไรไหน กถาเช่นทปุจฉา